อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คลองนะครับ พอดี วันนี้ย้ายหมายใหม่นะ น้ำก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ หนูเอาอันนี้ไปลง เดี๋ยวก็จะไป เราก็จะมาลงที่ดักกุ้งกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาด้วยกันสิบหลังนะครับ นะ แกะลงนี่เลย ตรงนี้ ปล่อยให้มันลงไปเออ ถึงลงยังลงสนิทมั้ง เดี๋ยวปลายเชือกเอามัดไว้เนี่ย ถึงลง
นอก
ไม่ถึงก็กิ่งเยอะปลายหญ้านะ ให้มันแข็งแรงหน่อยนะเดี๋ยวปลาเข้า ปลาเข้าลากวิ่งหนี ทำบ่วงรูดได้ดึงทีเดียวหลุด เดี๋ยว เอาอันในอันนอกมัน เหยื่ออันนี้จะปั้นเฮ้ย นับตูดนับตูด โอ้ปลาขึ้นน้ำครับตัวเบลอเลยครับ ไปยืนต่ำๆ เยอะๆไว้หน่อยดิเดี๋ยวมันจะคว่ำ ดึงเข้ามาหาตะลิ่งนะเออ เอาได้พอพอปล่อยลง เดี๋ยวมันก็ลงไปนู่นเอง ลงว่ะ จะแข็งว่ะ
ลงลงแล้ว
เอา มัดมัด ใส่ปลาย่าแขมอ่ะพันแขมเนี่ยแขมเนี่ยทบลง เนี่ยทำเงี้ย ม้วนแล้วเราพับเนี่ย มัดไปด้วยนะครับไม่มัดเดี๋ยวปลาล่ากเอาไปกิน วันนี้มามีคู่แข่งครับ คู่แข่งก็นู่นนะครับอยู่ด้านไกลๆทางนู้น ก็ดักเหมือนกันนะครับดักอยู่ด้าน ทางด้านต้นตาลทางนู้น แห่งมา มาเร็ว <laughs> เอามาไป
ตอนนี้เราก็ลงไปแล้วนะครับสิบช่องนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่ามันจะเข้า หรือไม่เข้ายังไงนะครับ นี่นะครับก็ได้แล้วนะครับหลังนี้เข้าดีมากเลยนะครับ ก็มากู้ตอนเช้าตอนนี้ก็ประมาณหกโมงนะครับ อันนี้หลังเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะไปเดินกู้หลังต่อๆไปนะครับ อันนี้เอามาเทรวมกันแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับมีได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่มาด้วยนะครับ เมื่อตะกี้นี้ลอง เอาไปชั่งดูนะครับได้สามโลนะครับ รวมๆทั้งหมดแล้วนะครับได้ประมาณสามโลนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม